ไปเข้า
เอาดูดนมพ่อแม่แล้ว
เอ้ยเอ้ย
ของคุณวี่มา
น่ารัก
คุณวี่มากันท้ายของโซล่าใช่ไหม
ไม่ดิ้นเหมือนเมื่อกี้อะ ดิ้นดิ้นดิ้นดิดิ้นดิดิ้นดิ
เออใช่
ที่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 พุงที่พุง
ลุยไปเลยครับคุณวี่จงลุกโชนเฟรมยาเส้น
เดี๋ยวไปเปลี่ยนชุดก่อน
โซเจมันเข้ามาในกล้องอ่ะ เอาเข้าขึ้นฮะ
สี่ยุมหนึ่ง
หมาสี่ตัวฟัดแม่มันอ่ะ ตายเลยแล้วก็เหลือลูกมันสามตัว แล้วเขาก็บอกใครก็ได้
หมาข้างบ้านเนี่ย
ใครก็ได้ช่วยรับไปเลี้ยงหน่อยลูกแมวก็เลยช่วยรับมาตัวหนึ่งอ่ะ
อืมน่าสงสาร
นอนไงแล้วนอนไงแล้วพุ่งปังพุ่งปัง
อย่างคุณได้ตุยตูดมา
มันคง มันคงเหมือนกับคนอะนะ
อุ้ยอุ้ย
นี่ก็ตุยตูดอยู่เนี่ย
อะไรคุณพี่ ผมผมได้ร้องเพลงอะ
อย่าคู่แม่ง
แล้วอีกสองตัวล่ะ
อีกสองตัวไม่ได้รับมาเลี้ยงครับผม
เล่นแล้วรู้สึกดราม่าเยอะไหม
มันเยอะไปอะสามตัว
ไม่ได้ช่วยบ้านเลยมั้ง
แค่ตัวเดียวก็ลำบากแล้ว
เป็นเทศกาลบ้า
แสดงว่าคุณนี่โชคดี
ตัวนี้มันซนอะพี่ก็เลยชอบ
เทศ
พี่นกบอกว่าไม่เห็นสนเลย
เทศกาลบ้าปาร์ตี้มองคุณพี่เป็นสายตา
จับยังไงน้องไอ้อย่าเพิ่ง
เห็นแล้วอยากเล่นด้วยอ่ะ
ตาสีสวยด้วยดูดิ
โอเคคุณพี่เปิดเปิดเปิดเสียงหน่อย
ดูดิมันใส่ถุงเท้าสี่ข้างเลยนะ
เอาคุณพี่ก็เปิดดีแล้วดีกว่า
เอ๊ะ
เดี๋ยวผมย้ายเข้าไปแล้ว
เห็นแล้วอยากเล่นด้วยอะ
เอ๊ะ
คุณวีวี
เราดูวิธีการระเบิดบ้าน
คุณคุณพี่คุณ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 พี่
อะไรวะ
เอ๊ะอ้าวคุณพี่ไม่เคย ไม่เคยเล่นไฟนั่นเหรอ
เล่นเราเล่น
เวทก้า เวทก้า เวทก้า
เล่น ถ้าเล่นไฟนั่นสี่ก็จะรู้รู้จังหวะเพลงนี้ดี
ขอให้ไปตังซื้ออื่นมั่ง
เวทก้า เวทก้า เวทก้า
คุณพี่จะตกใจอะไร
ตอน
ผมยังไม่ได้ผมยังไม่ได้ฉีดยาหรอกแหม
ดูมันเขียนคิ้วด้วยเห็นไหม
ตอนนี้
แอะแอะงับ ดูมันงับ
ของคุณพี่ก็เอาประหลอดยามา
เฮีย
งับงับ
What the fuck
คิดว่าอีกไม่นาน
ในเกม
อ้าวมัน
อัดอยู่
ในใจ
ไม่ใช่มันงับนิ้วเด้
ของฉัน
อืมเอาให้มันงับเถอะขนาดมันยังงับตีนหนูเลย
ยัง
เอออ่ะงับงับเท้าตัวเองอ่ะงับอ่ะงับ
คุยคุณ วี อยู่เอ้ยไม่ใช่
อะไรวะ
อันนี้ก็ตุ๋ย ตุ๋ยกันใหญ่
โทษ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 กำกับ
หนูหนูหนูไม่ไปวงไม่ไปแวกแล้วดูแมวอย่างเงี้ย
โอ้ย
บางครั้งหนูก็คิดนะว่า
โอ้ย
เมื่อหนูจะโต
อย่าเพิ่งดิ้นลูก น่ารักจุงเบย
ลองคิดดูว่าเมื่อไหร่แกจะโตสักที
อย่าโตเลย อย่างเงี้ยแหละน่ารักดีชอบ
ว่าแบบนี้มันรู้สึกว่าทำให้หนูรู้สึกนอนน้อยลง
ไม่รู้อะ
เขาหากล้อง
มองหาพ่อแม่ เอาแมวมา
เอาแมวเอาโอเคแมวแมวดูแมวนั่งไง
โอ้ โหฮะฮะดุน
แมวมัน แมวมันแบบมอง
แมว
มองอ่านดุนไม่เจอ
มองมันมองหามองมองเจปุยแบบว่าสายตาอุ่นตูดมาก
มัน มันมองตรงนั้นหรือเปล่าคะแม่
มันไม่ได้มองนม มันมองกล้องอยู่